เวลาที่ล่วงมาแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมากพอที่จะอ่านหรือที่จะฟังหรือจะรู้อะไรอะไร โดยทั่วๆไป เกี่ยวกับการบวชนี่พอสมควร ที่ต่อแต่นี้ก็ทำให้ ได้รู้อะไร โดยเฉพาะที่มันจะ มีประโยชน์มากที่สุด กันเสีย แล้วก็จะหมดเวลา จะบวชนี่ มันจะรู้ไอ้ที่จะ มีประโยชน์นี่ ครบถ้วน คือโดยทั่วๆไปก็รู้โดยเฉพาะก็รู้ อย่างหลวมๆก็รู้อย่างเคร่งครัดก็รู้ จนกระทั่งรู้ ว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่อย่างไร เมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็อย่าลืม ที่เคยพูดมาหลายหลายหนหลายสิบหน ประสูติกลางดินตรัสรู้กลางดินนิพพานกลางดินสอนกลางดิน เป็นอยู่กลางดินกุฏิมันพื้นดินอะไรก็ดิน นี่เราก็ ลองดูบ้าง เท่าที่เราจะลองได้ แม้เดี๋ยวนี้เราก็พอจะ มองเห็น ว่าเรานั่งอยู่กลางดิน ซึ่งมันต่างกันมาก ก็วัดในบ้าน ในเมืองเขาจะนั่งบน พื้น บนเสื่อบ้างบนพรมบ้างแล้วแต่ว่าวัดไหนเขามี สถานะอย่างไร บางวัดมันก็ปูพรมชั้นดีในโบสถ์อยู่ตลอด กับตลอดกัน ตลอดเวลา ก็นั่งในโบสถ์อย่างนั้นก็นั่งบนพรม เดี๋ยวนี้เรามันนั่งอาสนะของพระพุทธเจ้า ก็คือดิน บนดิน นี่ก็เป็นตัวอย่างพอเข้าใจว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างไร แล้วมันต่างกันมากอย่างไร ถ้าผู้ที่ไปนั่งไป เกี่ยวข้องนั้นมันจะมีจิตใจต่างกันอย่างไร ผมเคย พยายามอย่างยิ่งแล้วในข้อนี้ เมื่อตอน แรกมี สวนโมกใหม่ๆนอน กลางดินหรือว่านอนที่มันใกล้กับหญ้า ให้มัน รู้รส นอนตามริมทะเลบ้างที่ไหนบ้าง กระทั่งเมื่อนอนในกุฏิ ไอ้ หลัง กลางที่ใช้เป็นที่เก็บหนังสือเดี๋ยวนี้สร้างมาเสร็จใหม่ๆก็อุตส่าห์โผล่มือมาจากหน้าต่างมาคลำหญ้าบอนที่ปลูกอยู่ข้างๆหน้าต่าง มันมีความรู้สึกต่างกันมากนะ ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าวัดป่าพระเถื่อน อยู่ต่ำที่สุด โดยทางวัตถุโดยทางร่างกาย แต่จิตใจมันก็ไปของมันเองต่างหาก ให้ไปในทาง ที่สูง เพราะเมื่อเราอยู่อย่างง่ายอย่างต่ำถ้ามันไม่ดึงจิตใจเอาไว้ มันปล่อยจิตใจ จิตใจก็ไปสูง ถ้าเรามานอนสบายหรือนอนอย่าง เศรษฐีคหบดีเนี่ยไอ้ความสบายนะมันจับเอาจิตใจของเราเอาไว้ มันจับจิตใจของเราเอาไว้แล้วจิตใจมันไปไม่ได้ มันจะเตลิดหนีไปไหนไม่ได้ ก็ติดอยู่ที่นั่น นั่นนอนหรือเป็นอยู่ให้มันต่ำเข้าไว้ เพราะไอ้สิ่งต่ำๆนั่นมันไม่จับจิตใจเอาไว้ จิตใจมันก็ไปสูง เป็นอยู่ต่ำๆแล้วก็จิตใจมันก็จะไปสูงมีความคิดสูง ที่มันออกไปได้อย่างนั้นก็ต้องถือว่าเป็นอิสระเป็นอิสรภาพเป็นเสรีภาพ รู้จักจิตใจที่มีเสรีภาพอิสรภาพ ไม่ถูกจับยึดไว้ด้วย ความ อร่อยความสุขความสบาย ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่คือเจตนารมณ์ของสวนโมกข์หรือของการจัดสถานที่อย่างนี้ แล้วเมื่อต้องการอย่างนี้ถึงกับมาอยู่ที่นี่มันก็ควร จะได้สิ่งเหล่านี้ เพราะว่าสิ่งอื่นมันไม่มี เราก็พยายามที่จะไม่ให้สิ่งอื่นมันมี ให้มันมีแต่สิ่งเหล่านี้ กินอย่างไรอยู่อย่างไรนอนอย่างไรก็เคยพูดกันมาแล้ว โดยรายละเอียดเฉพาะเรื่องนั้นๆทีนี้ก็สรุปความว่าให้มัน ไม่จับยึดจิตใจและจิตใจของเราเป็นอิสระที่จะคิดจะนึกจะ ตัดสินหรือว่าจะเลือก คอยใช้สติปัญญาที่ได้ จากการเป็นอยู่แบบนี้ไปใช้ ตัดสินหรือเลือกอะไรต่อไปข้างหน้า ถ้าเกิดที่กรุงเทพ มันก็จะมีการอบรม หรือแวดล้อมมาไกลจากป่า มากกว่าคนที่มันเกิดในป่า มันเกิดในบ้านในเมืองจึงไม่ค่อยจะรู้ถึงไอ้ความหมายของคำว่าป่าหรือเถื่อนหรือ ถ้าว่าเกิดบ้านนอกคอกนามันก็พอจะนั่นอยู่บ้างก็จะรู้อยู่บ้าง แต่แล้วก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สังเกต มันต้องทำงานมันต้องมีอะไรไปตามอารมณ์มันไม่ค่อยจะได้สังเกตว่าสงบอย่างไรสะอาดอย่างไร บางทีมันจะไม่พอใจเสียด้วย แม้ว่าเราจะเกิดบ้านนอกคอกนา แต่จิตใจของเราไม่ชอบ ก็คอยแต่จะมุ่งหมายจะเข้าไป สู่ไอ้ถิ่นที่มันเจริญสวยงามในเมืองในกรุงเสมอจึงไม่รู้รส ของธรรมชาติของป่า ทั้งที่เกิดอยู่ในป่าทั้งที่เปื้อนอยู่กับโคลน เพราะจิตใจถูกแวดล้อมอย่างอื่น เดี๋ยวนี้บวช ก็ไม่ต้องทำงานอย่างฆราวาส จิตใจก็มีโอกาสที่จะ รู้รส มันสงบเงียบของธรรมชาติ ที่เป็นเหตุให้จิตใจมันอิสระได้ ก็ควรจะใช้โอกาสนี้